ฮวงซุ้ยเนี่ยจริงๆมันมีรูปร่างหลายๆแบบ
อืม
นะ
อืม
จะมีแบบเป็นแขนเป็นปีกออกมาก็มีนะครับ
อืม
อืม
เขาเรียกทรงแมงป่องทรงเต่าอะไรก็ไม่รู้แหละ
อืม
หลายอย่างมากนะฮะถ้าจะลงรายละเอียดเอาเป็นว่าถ้าส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันบ่อยๆอ่ะจะเป็นแบบที่มีปีกออกมาทางด้านข้าง
อืม เป็นข้าง
อืม
ๆ อย่างเงี้ย เป็นแขนอะ
อ่าทั้งสองด้าน
อืมอืมอืม
นะครับผมอันนี้ดูให้ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดมีแตกมีร้าว
อืม
นั่นหมายความว่าลูกหลานเนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ
อืม
สมมติบ้านมีลูกหลายคนสมมติมีสี่คนหรือห้าคนอย่างเงี้ย
ค่ะ อะฮะ
ดูเลยนะถ้ามีแตกมีร้าวเนี่ยมันจะค่อยๆไปทีละคนทีละคนทีละคนใช่
ไล่ตามลำดับเลยนะ ถ้าไม่ตายก็เจ๊ง
จะไล่ไปทีละคน เออไม่ตายก็เจ๊งเรื่องไม่ดีมันจะเกิดขึ้น
น่ากลัว
อืม
กับกับลูกหลานและบริวารเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่มีฮวงซุ้ยเนี่ยต้องดูแลรักษาให้ดีๆนะครับอย่าให้มีรอยแตกรอยร้าวเกิดขึ้นนะฮะ
อืม อืม
เออ
อาจารย์ของอาจารย์เนี่ย
เออ
เออ
อืม
เออ เนี่ยเป็นคนที่พูดเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
บอกเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆบอกแล้วสุดท้ายทำยังไงครับ <coughs> ก็เลยเลิกไหว้เลย
อ้าว
อืม
อ้าวแล้วก็ทิ้งไว้อย่างงั้น
เออ
ทิ้งเลย
น่ะเหรอ
เลิกไหว้เลยแล้วก็เอาป้ายชื่อเอาป้ายชื่อไปไว้ที่เอ่อโรงเจ
อ๋อไปไว้ไว้
อือฮึ
อ๋อ
อืม
อย่างนั้นเลย
อืม
สายอาจารย์ผมเนี่ยคือแบบ
ค่ะ
อาจารย์จิรัฏฐ์
ถ้าอะไรยุ่งยากอะไรที่เป็นภาระ
อือฮึ
ไม่เอาเลย
อืม
ไม่ต้องทำ
ไม่เอาเลย
ไม่ต้องทำ
เออ
ไม่ต้องทำ
ดีนะ
เออก็ดีเพราะ
ด
เออ
ว่าบางอีย่างก็คือไม่ใช่บางอย่างเกือบทุกอย่างที่เกิดทำแล้วไม่ดีจะเข้าตัว
ถูก
ใช
ใช่
สมมติอ่ะอย่าง
่